ถ้าหากเธอถามบ้านฉันอยู่ที่ไหน ไม่ไกลไม่ไกลขอบอกไปฟังทน เขาเรียกบางมดมดเจียมตัวเจียมตน ลือชื่อฟังทนขอให้ถามใครดู บ้านฉันอยู่แถวที่ปลูกส้มเขียวหวาน กว้างใหญ่ไพศาลรั้วแสดเหลืองงามรู้ เธอว่างวันไหนขอเชิญเธอไปดู จะเปิดประตูต้อนรับสู่บ้านฉัน ลูกหมด ทั้งหมดยินดี มีมิตรไมตรี
ค่ะ ก็มหาวิทยาลัยก็มีความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมที่เป็นพันธมิตรกับมหาวิทยาลัยอยู่หลาย ๆ รูปแบบนะคะ ตั้งแต่งานการพัฒนานักศึกษา การทำงานวิจัย การทำงาน บริการวิชาการนะคะ ก็เราก็ทำงานร่วมกับภาคอุตสาหกรรมอย่างใกล้ชิดมามาเป็นมาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ วันนี้มหาวิทยาลัยก็ มีการจัดงานเลี้ยงขอบคุณภาคอุตสาหกรรมที่เป็น พันธมิตรกับเรามานะคะ ก็มีหลาย ๆ บริษัท เช่น ปตท.นะคะ เอส ซี จี มิตรผล เบทาโกร สีไทย ดานิลี่นะคะ เป็นต้นนะคะ แล้วก็มีมี บริษัทอื่น ๆ อีกอีกหลาย ๆ หลาย ๆ หลาย ๆ แห่งนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็จะมีตั้งแต่ การเยี่ยมชมเยี่ยมชมงานที่ที่เราทำกับภาคอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็มี ปาฐกถาจากท่านทูต เนเธอร์แลนด์กับคุณคุณอิสระนะคะก็จะมาแสดงให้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 เราฟัง จากนั้นก็มีงานการมอบของให้กับภาคอุตสาหกรรม เพื่อแสดงความขอบคุณที่ ทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยในการ พัฒนา นักศึกษาของเรามาอย่าง
ฉันพูดจริงๆไม่กลอกกลิ้งพูดบ่นนะนะ
ยาวนานนะคะ
เทคโนบางมดนั้นชื่อเดิมบ้านฉัน ชื่อเปลี่ยนไปแล้วเขารู้กันทั้งนั้น ไปเที่ยวบ้านฉันพระจอม
วันนี้เรา มาจัด งานที่จะแสดงความ ขอบคุณกับภาคเอกชนที่ ให้ความร่วมมือในการทำงานของมหาวิทยาลัย มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เรา <coughs> ตั้งใจที่จะ ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนการทำงานร่วม เนื่องจากว่า ภาคเอกชนในที่ผ่านมา ได้ให้ความร่วมมือในการ ที่ทำให้เราสามารถจะฝึก บัณฑิตของเราให้มีคุณภาพสูงนะครับ ได้เปิดโอกาสให้เราได้ทำงานร่วมกับภาคเอกชน ได้ใช้โจทย์จริงจากภาคเอกชน ได้ใช้คนของภาคเอกชนเข้ามา ช่วยในการเรียนการสอนนะครับก็ทำให้ บัณฑิตเรามีคุณภาพ สูงขึ้นนะครับแล้วก็รู้จัก การทำงานร่วมกับภาคเอกชน ได้รู้จัก แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็รู้จักที่จะแสวงหาวิธีที่จะแก้ปัญหาต่างๆมหาวิทยาลัยในยุคปัจจุบันจำเป็นที่จะต้องมีความใกล้ชิดกับภาคเอกชนมากขึ้นนะครับ นอกเหนือจากช่วยทำให้ การผลิตบัณฑิตได้คุณภาพสูงขึ้นนะครับ ได้มีบัณฑิตรุ่นใหม่ที่ สามารถที่จะทำงานร่วมได้ดีแล้วเนี่ย ยัง เป็นการที่จะทำให้เราได้ทำงานที่ตอบโจทย์ภาคเอกชนได้อย่างจริงจังนะครับมีส่วนร่วมกับภาคเอกชนในการสร้างความเข้มแข็งของประเทศ การที่ภาคเอกชนกับมหาวิทยาลัยร่วมมือกันเนี่ยก็จะทำให้ เรา ร่วมกันสร้างความสามารถในการแข่งขันของภาคเอกชนมากขึ้น สร้างความสามารถของ ฝ่ายวิชาการซึ่งทำทั้งวิจัยและก็พัฒนา บัณฑิตให้มีความพร้อมมากขึ้น ร่วมกันแล้วก็ไปร่วมกับ ภาครัฐเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Triple Helix ก็คือเป็น กลุ่มที่จำเป็นที่จะต้องทำงานร่วมกันเพื่อที่จะสร้างความสามารถในการแข่งขันของ ประเทศให้เข้มแข็งขึ้นให้ประเทศมีความสามารถในการแข่งขันสูงให้เรา มีความ ก้าวหน้าทางวิชาการมีนวัตกรรม ใหม่ๆมีระบบนวัตกรรมที่พร้อมนะครับแล้วก็ ใช้กลไกเหล่านี้เนี่ยผลิต บัณฑิตคุณภาพผลิตผู้มีความสามารถที่จะออกไปรับใช้สังคม ครับ
ฉัน ชื่อเปลี่ยนไปแล้วเขารู้กันทั้งนั้น ไปเที่ยวบ้านฉันพระจอมเกล้ากันไหม